บ่ได้เอานำดอก
ฮัลโหล ฮัลโหล พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ฮัลโหล โอ้ย พ่อใหญ่
เสียงผู้ใดเนาะ มาหยัง มาได้กินข้าว
เฮ็ดหยัง
กำลังกินข้าวเนี่ย
ได้หยังกินพ่อใหญ่
อ๋อ ทอดปลาแห้ง
โอ้ เอา ฮะ มีฮอดผักใส่บาตร
เออ ใส่บาตรสุกแต่กินไหม
โอ้ กิน เอาพ่อใหญ่ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ไปหยังล่ะ
โอ้ย ข่อยเอาบักม่วงกวนมาเจ้าซิมพ่อใหญ่ อันข่อยเฮ็ดส่งลูกค้าหั่นล่ะ แต่ว่ากล่องนี่ข่อยก็เลยว่าเอามาให้พ่อใหญ่กิน ข่อยเห็นนั่น เจ้ากินกับข้าว
ขายจังไดล่ะ
อุ้ย บ่ได้ขายพ่อใหญ่
ฮะ
มื้อนี้บ่ได้ขาย มื้อนี้เอามาให้พ่อใหญ่กินซื่อๆ เออ มันใกล้สิเบิดแล้ว บักม่วงมันใกล้สิเบิด ก็เลยเอามาให้พ่อใหญ่กิน เอาพ่อใหญ่ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
ไม่ พ่อใหญ่กินกับข้าวติ
เออ ข่อยเคยเห็นเจ้ามักซั่นดอก
โอ้ งามเนาะ
ซิมเบิ่ง
โอ้ หวานสุดแม่
โอ้ย แซ่บตัวพ่อใหญ่ บักม่วงอันอยู่สวนข่อยหั่นล่ะ เออ ข่อยก็ว่าพอกินอยู่บักม่วงปีนี้เออ
หวาน
หวาน
มันก็พอแซ่บด้วย
แต่ว่ามันใกล้สิเบิดแล้วล่ะพ่อใหญ่ บักม่วงสิเบิดแล้ว บัดนี้ข่อยก็สิได้เซากวนแล้วล่ะ
อันเนี้ย
บักม่วงมันสิเบิด แม่น บักม่วงเบิดสูตรแล้ว เป็นจังได๋ แซ่บบ่
แซ่บตัวหวาน
เออ มันถืกกันกับผู้เฒ่าเฮากินกับข้าวกับหยังเนาะพ่อใหญ่เนาะ เออ แซ่บอยู่เด้
แต่คันเจ้าอันเฮ็ดมาส่งข่อยจักสองกล่องเลยเด้อ สั่งนะ สองกล่องเด้อ
พ่อใหญ่สิเอาสองกล่อง
เอาสองกล่องเลย
โอ้ พ่อใหญ่สิมาไว้ถ้ากินกับอันข้าวบ่ พอดีนั่นล่ะพ่อใหญ่ แต่ว่าบักม่วงข่อยสิเบิดชุดนี้ล่ะ ชุดสุดท้ายแล้ว ข่อยก็สิได้เซากวนน่ะ ซั่นข่อยก็สิเฮ็ดมาให้เจ้าอยู่สองกล่องเนาะพ่อใหญ่เนาะ
สองกล่อง เจ้าอย่าลืมเด้อ
เออ เออ ข่อยสิเฮ็ดนี่ล่ะ ข่อยเมือนี่ข่อยก็สิไปอันคั้นบักม่วงอยู่ เออ ซั่นข่อยเมือกันเด้อพ่อใหญ่เด้อ ข่อยเมือ เดี๋ยวข่อยสิไปอันกวน ไปคั้นบักม่วงกวนไว้ให้เจ้าดอก คันเจ้าสิเอา เพราะว่าคันเจ้าบ่สั่งนี่ก็บ่ได้ดอกพ่อใหญ่ เพราะว่ามันเบิดบักม่วงแล้ว
มันสิหมดแล้วติ
เออ มันสิเบิดแล้ว เออ ซั่นข่อยไปกันเด้อพ่อใหญ่
เจ้าอย่าลืมเด้อล่ะ สองกล่อง
เออ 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 บ่ลืมดอกพ่อใหญ่